สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยในเรื่องของการขายของในตลาด จากที่ได้มีโอกาสไปขายของในตลาดมาระยะเวลาหนึ่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 70 ครั้งแล้ว สังเกตเห็นได้ว่าการขายของในตลาดเนี่ยมันมีเสน่ห์หลายอย่างนะ เช่น สินค้ามีหลากหลาย ราคาสินค้ามีหลากหลาย ชนิดมีให้เลือกมากมาย ปัญหาหนึ่งที่ถ้าเรามองผิวเผินเราจะคิดว่ามันเป็นปัญหาแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้นะ เช่น ราคาสินค้าแต่ละตัวเนี่ยแตกต่างกัน เช่นบางอย่างก็ราคา 10 บาท บางอย่าง 15 บาท บางอย่าง 20 บาท บางอย่าง 25 บาท บางอย่าง 40 บางอย่าง 50 หรือแม้แต่สินค้าคล้ายๆกันที่ราคาเท่ากันเนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็นปัญหานะ เพราะว่าถ้าเรามองในเรื่องของคำว่า quality to price ratio ก็คือสัดส่วนของคุณภาพเทียบกับราคา จะเป็นตัวที่วัดได้ดีที่สุดว่าของสิ่งนั้นแพงหรือไม่แพง เราไม่สามารถตัดสินได้ว่าของ 10 บาทนั้นถูกหรือแพง 15 บาทนั้นถูกหรือแพง 20 บาทนั้นถูกหรือแพง เพราะว่าใน 10 บาทของสินค้าที่ราคาเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ต่างกัน หรือสินค้าเดียวกันแต่ทำมาในราคา 10 บาทเท่ากัน หรือ 15 บาทเท่ากัน หรือ 20 บาทเท่ากันนั้น มันตอบไม่ได้ว่าใครแพงหรือถูก ดังนั้นวิธีการคิดที่ดีที่สุดก็คือ ในราคาที่เราซื้อ 10 บาท 15 บาท 20 บาทนั้น สินค้าที่เราได้มานั้นน่ะ เราต้องมาเทียบดูว่าคุณภาพของสินค้าตัวนั้นเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ถือว่าโอเคไหม มันจะเป็นการแฟร์ที่สุด เพราะว่าถ้าเราไปตัดสินว่า 10 บาทถูกไม่น่าจะดี อันนี้พูดไม่ได้นะครับ บางที 10 บาทอาจจะราคาคุณภาพคุ้มค่าก็ได้ ขึ้นอยู่ว่า 10 บาทนั้นน่ะเขาทำยังไงให้เรากิน เขาทำอะไรให้เรากิน 15 บาทเขาทำอะไรให้เรากิน หรือแม้แต่เราไปซื้อกับข้าว 40 บาทร้านนึงอย่างเดียวกัน อีก 40 บาทร้านนึงก็อย่างเดียวกัน 2 อย่างนี้แน่นอนเลยว่าอาจจะคุณภาพไม่เหมือนกัน เพราะราคาเนี่ยเท่ากันก็จริง แต่เขาใส่อะไรให้เรากิน เขาเอาอะไรมาให้เราทำให้เรากิน นั่นคือสิ่งที่จะวัดแล้วก็ยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายว่าคุณภาพเทียบกับราคาเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นถ้าเราความรู้สึกของเราว่าสินค้าชนิดหนึ่งราคาสมมติว่า 40 บาทนะ คุณภาพเทียบกับราคาแล้วเราตีว่ามีค่าเท่ากับ 2 เท่า ในขณะที่อีกเจ้าหนึ่งเนี่ยราคาเท่ากันสินค้าเหมือนกันแต่คุณภาพเทียบกับราคาแล้วเรามองว่าเป็นแค่ 1 เท่า นั่นแปลว่าเจ้าที่ราคาเท่ากัน 40 บาท แต่คุณภาพเป็น 2 เท่าของอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยนั่นคือของของเขาถูกนะ ไม่แพงเลย เพราะว่าคุณภาพเทียบกับราคาแล้วเรารู้สึกว่ามีค่าถึง 2 เท่า ในขณะที่เจ้าใดก็ตามที่ราคา 40 บาทเท่ากัน แต่คุณภาพเทียบกับราคาแล้วเรามองว่าเป็นเท่ากับ 1 เท่า นั่นแปลว่าของเขาเนี่ยก็ไม่ถูกนะ แพงหรือไม่ไม่รู้อาจจะอยู่ที่ฝีมือกับรสชาติอีกทีหนึ่งแต่พูดถึงในแง่ของภาพรวมก่อน ดังนั้นสิ่งที่อยากจะสรุปก็คือว่าเวลาเราไปซื้อสินค้าในตลาดเนี่ยไม่ควรเอาเรื่องราคามาเป็นตัวตัดสินอย่างเดียวว่า ถูกไปแพงไป หรือ ยังไงดี สิ่งที่เราควรจะเทียบก็คือเราต้องซื้อสินค้าอันนั้น ไม่ว่าจะเป็น สินค้าที่ราคาเท่ากัน แค่คนขาย2คนที่ต่างกัน เป็นสินค้าประเภทเดียวกัน หรือสินค้าที่ราคาต่างกันและสินค้าต่างชนิดกัน เราไปสรุปที่ราคาอย่างเดียว น่าจะเป็นการสรุปที่อาจจะเร็วเกินไป จนกว่าเราจะได้ซื้อมาชิม แล้วเราก็ตัดสินใจเองว่า คุณภาพขนาดนี้ในราคาขนาดนี้สัดส่วนออกมาแล้ว 1 เท่า 2 เท่า 3 เท่า แล้วเราจะได้คำตอบที่ ยุติธรรมไม่หลอกตัวเองว่า ของเขาคุ้มค่าไม่คุ้มค่าดีจริงไม่ดีจริงสมราคาหรือไม่สมราคา แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ